หมดแล้วนี่เหยื่อ
โอ้ ว่าแล้วคือเงียบพึ่ง
ลอกลอกหน้าลอก
กุจิมีจิปติมาเนวิจิกุจิบูปติกือ นี่ โอ้ มา สุดสุดสุด
ดีดี
มันมันอย่างนี้นี่เอง้
โอ
มันมันอย่างนี้เอง
ว้า
มา มันมันอย่างนี้นี่เอง
โอ้
มันมันอย่างนี้นี่เอง้
โอ นี่นอนของเขาอีดีวะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตะปูซูเบอร์
เอายัง เอา ติดมาด้วยเหรอ
มันอยู่ในกล่อง
กล่องไหน
กล่องนั่นแหละ
เนี่ย
มัน
โอ้โห มันจะพอช่างไหมในกิโลเนี่ย อ่ะเอาดันลงก่อนเอ๊ะมันหนักมาก
ไปพร้อมลงยัง คิดคำบอกกัน ปาดปาด สวัสดีครับผมผมเอไลไก่ตอครับ กับผู้ใดผู้หนึ่ง
สวัสดีครับผมปลาเอก ยังก่อนล่ะ
สุสวัสดีจ้า
<laughs> ปลาเอกซุ่มโซฟาจ้าครับผม
เลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ตกปลากดครับผม
ครับ แมน
สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม
ครับ
สวัสดีหน้าหน้าหน้าตกปลาทุกท่านครับผม มื้อนี้ อยู่ที่นคร อย่างก็แม่น้ำนครนายก
ครับ
บ้านปลาเอกครับ มาหาปลาเอกอีกแล้ว
ครับผม
ก็ล่องขึ้นมาข้างบนนะครับ เวลายามแรงแต่สิล่องกลับบัดนี้ ค่อยๆล่องกลับยามคืนครับ รอลุ้นกันครับผม มาสิมานบ่ กำลังเตรียมอุปกรณ์ลงแล้ว มื้อนี้ก็มา กับ พี่ใหญ่ครับปุ่นเขาวังแล้วครับ ปุ่นครับเตรียมหน่วย ไปซูมหากัน ปุ่นครับ พี่อำนวยขอวังแล้วครับแล้วก็ หน้าแพ้ครับหน้าแพ้ก็อยู่วังนี่ หลบมุมไผ่มุมมันเลยครับตอนนี้ <laughs> หา เห็นไวๆครับผมปุ่นหน้าแพ้ครับ
ว่า
ปุ่น
ขาด
ปุ่นเพียมหน่วย อันนี้ นี่พูดอะไรนี่
สภาจ้า
คือรอดอกวะ
นี่
นี่ครับผม
เตรียมอุปกรณ์กันครับพี่น้องครับโอ้ย
เวลายำแรงครับรอลุ้นกันครับผมกลางคืนว่า สิเป็นจังใส
ว่า เป็นยังไง
แม่น้ำนครนายก ครับ
ไม่ได้เอามา
รอลุ้นกันครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ ลงน้ำกันครับ โอเคครับ
โอ้เวลามันตกมันใช้อะไรปักเรือมันวะ
เบ็ดนะนะอ๋อเรือมันหมุนนะนะ มัดเอาเหมือนกัน ครับ พี่หน่วย พี่ใหญ่ของเรา ขอวังแล้ว
จ้าจ้า
<laughs> สมภาษณ์ วังกันครับผม
ถอดบ้างไหมพี่
ปลาเล็กตอดครับ
ปลาเล็กเดี๋ยวปลาใหญ่ก็เข้าพี่
ปลาใหญ่ยังไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาใหญ่ก็เข้าครับ <laughs> โอ้ขักเถอะเนาะ
โสภาจ้า โสภาจ้า
โว้ยสุภาจา
เขาวังกันเขาวังกัน
เขาวังปุ่นครับเขาวัง
เจอแล้วเจอแล้ววัง
ต่อต่อต่อไม่เป็นวัง
เบ็ดเขาพร้อม
โอ้ดากเมีย
โอเคครับรอลุ้นกัน
เราลุ่นครับได้เวลาแล้วครับหาลงเบ็ด
มันสักสิมันประมาณก็แค่ได้มากก็โซฟาแล้วครับ
สุภาจา
เห็นผมไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเห็นปลาก็พอ
สูงไปเปล่า
ต่อจริงอ่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ปลาดำผมไม่เคยเนาะปลาดำ ผ้าดำ
อะไรนะ
ผ้า
ปลาดำ
ผ้าขาวก็ได้เออมา
เนี่ย ใส่น้ำมันหรือเปล่า
แจ๋
หมดแล้วเหรอ
โอ้ ว่าเดี๋ยวคือเงียบเฮ้ย
ลอกลอกหน้าลอก
กุจิมิจิปติมาเนมิจิกุจิบูปติกือ กุจิปุตุปุตุกุจิกู
เฮ้ย เฮ้ยมาจริงเว้ย
กุจิตุตุตุ
มาจริงเว้ย ขึ้นไป
มาแล้วครับเต็มแรกครับ ว้าว พอตัวแล้ว
ยอดครับ
เต็มแรกมาครับผม
สุภาครับ
โสภาจ้า
เจอสุภาจ้า มาแล้วจ้า
นั่น
อ้าวแล้วไม่รออ่ะ
ใช่ไหม นี่ประตูมือจีน มาแล้วป้า นี่พอปลามีน้ำเอ้ยเหี้ยนี่ตื่นเต้นอะไรเถอะเว้ย
ปลาใหญ่เข้าเหรอพี่ตะกี้ อ้าวแล้วไม่รออ่ะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาพี่
ไม่สาดเลือดอ่ะ สาดแล้วหนีลงมา สาดแล้วหนีแล้ว นี่หมองไหวหมอบ่เดี๋ยวนี้
ป้าหา หาที่ไว้ในกล่อง ยัด
บางนี่น้ำมันสิน้ำมันมันสิหน่อยต้องใส่มัน
ไป ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ไม้มา
นั่นละมองมัน
ไม้มาให้หน่อย
ไม่อันนี้ครับ
ไม่อันนี้ไปก่อนสิ
ไม้ปามหมาหัน
ไม่อันนี้เอาเอาอันนี้ไปก่อนสิ โอ้แกนี่น้ำมันเต็มเลยเนี่ย ต้องดูแกมันดูสูงอ่ะ
ร้อยสองหมดหกทุกวันเลย โอ้ มา สุดสุดสุด
ดีดี
มันมันอย่างนี้นี่เอง
โอ้
มันมันอย่างนี้เอง
ว้า
มา มันมันอย่างนี้นี่เอง
โอ้
มันมันอย่างนี้นี่เอง
โอ้ นี่นอนของเขาอีหลีวะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตะปูซูเบอร์ โอ้มันมันยังสิมันมันยังสิใจเย็นใจเย็น
เยี่ยม
มาแล้วครับ
สองแล้ว
อ๋อ อู้ ผมพัดจ้า ผมงามครับผม แม่น้ำนครนายก เออว่ะป๋า ดึงปลาใหญ่มันนี่
อ้าว
ฮะ
เหี้ย
พันสายเลย
ปลาสวายไปอยู่หรอกอยู่อยู่ฝุ่นอยู่หน้าวัด
สวัสดีตอนสายๆครับผมหัวแต่ตื่นครับ
อืม
ก็เมื่อคืนก็ พอได้ครับพอมีผลงานก็ใส่ตึงมือตึงมือครับผม มีปัญหาเรื่องไฟถ่ายคลิปครับ
ซองแนบ่ซองแน
มีปัญหาเรื่องแสงครับผมมันบ่ค่อยชัดครับเลยบ่ได้ถ่ายยามคืนครับผม เดี๋ยวจะโชว์ผลงานตอนกลางคืน
โอ้ยเมื่อวานตรงที่เรานอนทำไมไม่มีสะพาน
เออเนาะโอ้ยแบบนี้
ไม่มีแล้วเนาะป่าดงขนาดนั้นเนาะ มีรถสัญจร
ตรงที่เรานอนทำไมไม่มีสะพาน
ผูกเปจากฟังคุณฟังพี่นะ
วาย
ขึ้นมานอนสบายเลยเนี่ย โอ้ย
ไปน้ำไหลๆไปพุ่นอีกกระบินอีกไป
โอ้ ร้านค้ามาด้วยมีเป๊ปซี่ป๋าจำได้แล้ว เป๊ปซี่
อ้าวเป๊ปซี่แกก็มีนี่ที่ผมเอามาให้
นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นอยู่ร้านค้าแหละ
บอก
ร้านค้า ตลาดเรือวะ
ใครจะเอา เอ เอ็ม ตั้งแต่เราต้องขาเอ็มลง ไม่ขาเอ็มเลย อะไรไม่มีละ
ไม่ขี้เหร่นะจาน
โอ
ไม่ขี้เห้ร่นะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้เขาก็ได้เยอะนี่หว่า
ใช้เหยื่ออะไร
จำจำชื่อไม่ได้ เหยื่อเทพเจ้าอ่ะผมเรียกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหยื่อตัวนี้ตกเหรอ
ใช่
อืมว่าแล้วพายมาขอเหยื่อ <laughs>
แย่เลย แค่เตรียมถังก็พอเอาอะไรเยอะแยะพี่ที่เต็มถัง ถ้าไม่ขาด ถ้าไม่หลุดนะฉัน
ส่วนมากจะขาดนะ
เต็มพิกัดอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ไม่ขาด
ไม่ได้เอา สายมือมาต้องเอาสายมือมาเลยเจ๋งกว่านี้
โอเคครับผม เก็บของเก็บของขึ้นแล้วเตรียมกลับนะครับ แต่เสียดายครับเมื่อคืนบ่ได้คลิปครับมีปัญหาเรื่อง แสงไฟครับผมบ่ค่อย บ่ค่อยสว่างครับคลิปมันมืด ก็สิตัดแต่ตอนกลางวันครับ เมื่อวานยามแลง นะครับผลงานรวมครับผมตอนกลับ เตรียมของกลับบ้านเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมกันครับผม นี่เครื่องแต่ง
เครื่องมือ
เก็บของเก็บของเตรียมของกลับครับ บ่มันบันไดพอได้แกงคือเก่าครับผม นี่ครับผลงาน
ไม่ออกมาเรียง
เออผลงาน นี่แหละครับเซียนหน้าไฟมาเจอปลาแม่น้ำ เขาว่าปลาตัวบ่งามว่าซั่นแต่ว่าเซียนหน้าไฟแบบบกใหญ่เลยว่าซั่น <laughs> เลี้ยงเลยครับเลี้ยงเลย
เนี่ยเบื้องเนี่ย
นี่ครับ เด็ดจริงๆครับเงียโสภาจ้าครับ ของไปเอกซุ้มโสภาจ้า ส่งมันได้เนาะพี่หน่วยเครื่องเรือสวยวะดูสวยดิ
เนี่ย ไม่ได้มาจากไหนเนี่ย้
โอ ได้มาพร้อมเรือไง
ซื้อพร้อมเรือไง
วางหมดเลยไป
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ต้องวาง
โอเคครับเก็บของเก็บของ
โสภาจ้า
เตรียมกลับบ้าน
สภาจ้า
<laughs> พี่อำนวยครับพี่ไง โอเคครับพอได้แกงครับผม ก็ฝากกดติดตามครับช่อง YouTube เอลายไก่ต่อเบาอีสานหากินครับผม ก็สิมีคลิปการหากิน ทุกรูปแบบตามฤดูกาลครับผม
โอ้ แน่นอน
<laughs> นี่
โอ้โอ้
นำทีมโดยปลาเอกสุมโสภาจาครับ
ครับ
นี่ผลิตเนี่ยได้ถือใจเลยครับ ถือใจมันๆได้ละกลับกล่องนะ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามครับ
อยากมาเที่ยวก็มาเด้อครับเด้อ พี่น้อง
<laughs> ผู้ใดแม่น้ำนครนายกมา
ครับอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับ
ผู้ใดอยากลองมามาครับสิพาลงไปอีก
ครับ
ไปอีกสิพาทัวร์
ครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ครับ
โสภาจ้า สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม พี่อหน่วยได้ละ <laughs> หาไม่เห็น
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ โอ้พี่หน่วย นี่แล้วเสียหน้าฝ่ายมาเจอแบบนี้ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกตัวยังไม่ใหญ่เขาบอกโอ้ย อืมป๊อก เฮ้ย
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการพันเหยื่อนะครับ โดยใช้ไม้ตะเกียบนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีไม้ตะเกียบ ไม้ตะเกียบตัดข้อนี้ออกนะครับ มันจะมีสองสองข้อนะครับ นี่ครับ ปลายเนี่ยครับ เฉือนออกไปเลยครับ ไปเลย นี่ครับให้ได้ตามนี้ครับ ให้ตามนี้เลย แล้วเราก็มาบากนะครับ บากให้เป็นง่ามนะครับ บากให้เป็นง่ามแบบนี้นะครับ ระวังมือนะครับเวลาบาก ส่วนท้ายนี่ท้ายนี่ก็ผ่าครับ ผ่าเพื่อเราจะเอาสายเบ็ดมา มาเหน็บไว้นะครับให้มันอยู่ครับ นี่ครับ ใช้เกี่ยวแบบนี้นะครับเราจะขอเบ็ดมาเกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวแบบนี้แล้วก็เหน็บใส่ ตรงที่เรา บากไว้เนี่ยครับ ไม่ต้องเอาเข้าลึกนะครับเข้าลึกมันจะพัน ดูวิธีการการการพันเหยื่อนะครับ ทิ่มลงไปแล้วก็หมุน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 อย่างนี้นะครับหมุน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 อย่างนี้ครับ ที่ใช้เยอะใช้น้อยก็ ก็ตามใจลูกค้าเนี่ยครับประมาณนี้ครับ เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ ดึงดึงสายตรงท้ายที่เหน็บออกนะครับ แล้วเราก็มาลูดออกเลยนะครับ ลูดปาก ปากกระปุกแล้วนี่ครับเนี่ยครับแต้มแต้มเลยเนี่ยครับได้แล้วครับเนี่ย ใช้แบบนี้ครับผมก็ใช้แบบนี้นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ให้เอามือสัมผัสเหยื่อโดยตรงคือ บางทีเรามือเราไปไปทายากันยุงไปดูดบุหรี่อย่างเงี้ยครับมันมีกลิ่นครับกลิ่นติดมือแล้วมันไปติดเหยื่อครับ ติดเหยื่อแล้ว
Longing
พอเวลาเราตกปลาอย่างเงี้ย
is the music of our sphere.
ปลากดมันไวต่อกลิ่นอยู่นะครับพอมันได้กลิ่นแปลกๆเงี้ยกลิ่นกลิ่นกลิ่นเหม็นเขียวอย่าง
The gift
เงี้ยครับ
of life
มันจะไม่ เข้าเลยครับ
is never more or less.
ตามที่ประสบการณ์ที่เคยเคยใช้มานะครับจนได้มามาใช้
It starts at any time you like
นี่ครับใช้ ไม้ตะเกียบเนี่ยพันพันเอาครับ นะครับ
and ends in just a wink.
ก็
Pass me the wire, baby.
โอเคนะครับขอบคุณครับผม